เก้าสิบ วินาทีสุขภาพดีกับ MEGA We Care ตอนคุมเบาหวานไม่ดีระวังเสี่ยงโรคแทรกซ้อน รู้ไหมครับว่าโรคเบาหวานเนี่ยคือหนึ่งในสาเหตุการเสียชีวิตอันดับต้นๆของคนไทยเลยนะครับ เช่นเดียวกับสถานการณ์โรคเบาหวานทั่วโลกครับ ที่ตอนนี้มีผู้ป่วยแล้วกว่า ห้าร้อยสามสิบเจ็ด ล้านคนครับ และโรคเบาหวานครับมีส่วนที่ทำให้เสียชีวิตสูงถึง หกจุดเจ็ด ล้านคน หรือในหนึ่งคนที่เสียชีวิตนะครับจะเกิดขึ้นในทุกๆ ห้า วินาทีนั่นเองครับ โดยสาเหตุการเสียชีวิตส่วนใหญ่นะครับเกิดจากภาวะโรคแทรกซ้อนจากเบาหวาน เช่นโรคหลอดเลือดสมอง โรคหลอดเลือดหัวใจและไตวายครับ นอกจากนี้ภาวะแทรกซ้อนของโรคเบาหวานนะครับยังทำให้เกิดอาการชาปลายมือปลายเท้า รวมทั้งอาการเบาหวานขึ้นตาได้อีกด้วยละครับ ซึ่งทำให้คุณภาพชีวิตแย่ลงได้ครับ ภาวะแทรกซ้อนส่วนใหญ่นะครับเกิดจากการควบคุมระดับน้ำตาลได้ไม่ดีครับทำให้อนุมูลอิสระในร่างกายเนี่ยเพิ่มขึ้น จึงทำให้เซลล์ต่างๆภายในร่างกายถูกทำลายและเสื่อมลงนั่นเองครับรู้อย่างนี้แล้วนะครับ คนที่เป็นเบาหวานจึงต้องดูแลตัวเองเป็นพิเศษครับ เพื่อป้องกันภาวะแทรกซ้อน โดยเริ่มจากการคุมอาหารและระดับน้ำตาลในเลือด ออกกำลังกาย งดดื่มแอลกอฮอล์ งดสูบบุหรี่ ที่สำคัญครับ จะต้องกินยาตามที่แพทย์สั่งสม่ำเสมอ และควรเสริมด้วยสารอาหารของคนที่เป็นเบาหวานโดยเฉพาะนะครับ ที่มีชื่อว่าอัลฟาไลโปอิกแอซิดครับ ซึ่งถือเป็นสารต้านอนุมูลอิสระครอบจักรวาลนะครับ ละลายได้ทั้งในน้ำและไขมัน ทำให้แทรกซึมไปต้านอนุมูลอิสระได้ทั่วทุกเซลล์ในร่างกาย นอกจากนี้ยังช่วยเสริมการออกฤทธิ์ของอินซูลินนะครับในกระบวนการย่อยสลายน้ำตาลกลูโคสให้เป็นพลังงาน ส่งผลให้ร่างกายควบคุมระดับน้ำตาลในกระแสเลือดได้ดีขึ้น จึงทำให้ช่วยป้องกันภาวะแทรกซ้อนจากโรคเบาหวานได้นั่นเองครับ
Mega We Care.